สองเพลงแล้ว อยากฟังอีกสักเพลงไหม งั้นเพลงนี้ช่วยกันร้องนะครับ เพลงนี้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ Nat นะครับ นาทีเงียบงันครับ อย่าปล่อยให้เพลงนี้เงียบนะ ขอเสียงดังๆตั้งแต่ประโยคแรกเลยนะครับ
ขอฉันบอกเธอ ว่าดีใจที่ได้พบได้เจอกัน ที่เก่า ก็ซึ้งใจที่มา และก็รู้ว่าเรานั้นไม่มีวัน จะเหมือนเดิมแค่ขอครั้งสุดท้าย ที่จะมองตาของเธอได้มองเพียงไกลๆเหตุผลดีๆไม่มี แต่มีเพียงคำที่เขามักใช้กัน
คำว่าอะไรเอ่ย
รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ และฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ โปรดเข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
โซโล่ขอดูมือสวยๆหน่อยได้ไหม น่ารักมาก โค้งสุดท้าย ดังๆนะ เออ
รู้แล้วว่า รู้แล้วเธอ รักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ และฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกทีให้กับ Nat ศักดาทรครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง Nat ครับ
สวัสดีครับน้อง Nat ครับอะไรคะน้อง Nat
แม่
แหมใช้การได้จริงๆเลยค่ะน้อง Nat สั่งให้ทำอะไรทำหมดเลยอะค่ะ
ครับผม
มันน่ารักครับวันนี้เข้ามาด้วยใจกันจริงๆนะครับ
นะคะมาด้วยใจและเงินด้วยค่ะมาบริจาคสุดฤทธิ์เลย
เอาเงินด้วยใช่ไหมครับ โอเคนี่สิ่งสำคัญนะครับ
นะคะอ่ะขอเสียงอีกครั้งหนึ่งกับก้องกรุณด้วยค่ะเชิญบนเวทีเลย
สวัสดีครับพี่ก้องครับ
เออ สวัสดีครับสวัสดีค่ะนะคะเมื่อกี้น้องเต้บอกว่าเป็นพี่ชายของผมพี่ก็งงว่าคงคลานตามกันออกมานานมากอ่ะ
โอ้โห ครับผม ครับผม
คือกล้องต้องมาก่อนนานมาก
ครับผมดูต่างกันมากทีเดียว
รุ่นใหญ่อะรุ่นใหญ่
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะมันเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักคือได้มากอดกัน
เอ่อผมว่าเป็นอะไรที่อบอุ่นมากครับดีมากๆแล้วก็เห็นด้วยอย่างยิ่งครับอืม
ครับผมแม่นี่ตรงนี้นี่เป็นโอกาสดีของผมนะครับพี่ก้องกับผมนี่กอดกันบ่อยแล้วครับขอกอดน้อง Nat สักทีได้ไหมครับ
โอ้โห
อะไรอะไร
เออเออ เออน้องน้องนาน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 
อะไรฮะ
เป๊ปคะเวลากอดเราต้องรู้ว่าอีกคนนึงเขาอยากผละออกจากเราหรือยัง คือถ้าเราดูแล้วเขารู้สึกแข็งขืนเนี่ยพอละให้ให้รู้สึกว่าพอละ
double double เมื่อกี้ครับ
Nat เป็นยังไงบ้างกับกิจกรรมวันนี้คะได้มากอดกันด้วย
ดีครับรู้สึกอบอุ่นดีครับ คือเรามาด้วยใจที่เออมีความรู้สึกดีต่อกัน แล้วความรู้สึกดีของเรามันส่งไปส่งต่อไปถึงน้องๆที่อยู่ไกลด้วยครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีวันนี้เราเอาเสื้อกันหนาวมาบริจาคด้วยเหมือนกันครับผม
อืม อ๋อนะคะเราก็ต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีเพราะคนแถวนี้อยากได้เสื้อหนาวของ Nat
อ้าว
ผม
ให้น้องๆสิ
ครับ
อ๋อให้น้องๆสิค่ะ
เมื่อกี้เห็นหลังเวทีมาคุยกันอยู่ฮะอันไหนอันไหนของ Nat ฮะ
หรือไม่น้องก็ต้องลงทุนไปอยู่หนองคายอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปแจกถึงหนองคายนะคะก็เป็นแบบนั้นเลยนะคะให้ก้องฝากถึงอะไรกับผลงานของเราไปเองบ้างดีกว่า
ครับ
ครับผมก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะมีซิงเกิลใหม่นะครับออกมาชื่อว่าเพลงเหยียบดาวนะครับก็ได้ปล่อยมาให้ได้ดาวน์โหลดกันแล้วนะครับแล้วก็สามารถไปโหลดกันได้ฟังกันได้นะครับที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์แปดสี่ครับก็อยากจะให้ฝากติดตามและกันเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆคือความหมายเพลงนี้เนี่ยความหมายมันเกี่ยวกับเป็นเพลงให้กำลังใจนะครับเป็นเพลงที่เหมือนกับว่าถ้าเรามีความฝัน แล้วไม่ว่าเราจะมีอุปสรรคอะไรแล้วแต่ถ้าเรามีความตั้งใจสุดท้ายเนี่ยไอ้ความฝันเนี่ยมันก็ไม่ไกลเกินเอื้อม แล้วก็ความพิเศษของเพลงนี้ก็คือเราผมได้ศิลปินมากฝีมือระดับเทพหลายคนมาช่วยทำให้เพลงนี้เนี่ยสำเร็จ เกิดขึ้นได้นะครับก็มี คุณป๊อกกับคุณเคนวงซิลนะครับมาอัดเบสกับกลองให้แล้วก็ได้คุณพลวง Clash มา produce เพลงนี้แล้วก็อัดกีตาร์ให้ผมแล้วก็ได้คุณโดมปกรณ์ลำนะครับมาอัด synth ให้กับเพลงนี้ด้วย
ครับผม
ครับผมก็อยากจะขอให้ติดตามแล้วกัน
พี่ก้องครับแล้วเรื่องของอัลบั้มเต็มๆนี่ครับ
อัลบั้มนี้มกราครับผม
ครับมกราได้ฟังกันแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
รู้สึกมีเพลงที่คุณจะต้องช่วยผมทำด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ยังยังทำไม่เสร็จด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผมยังไม่เสร็จมาทวงเพลงกันอย่างนี้เลยนะครับ ได้ครับเดี๋ยวรีบจัดให้ครับพี่ก้องครับครับผม อ่า
นะก็ลองฟังเพลงเหยียบดาวแล้วกันนะคะคนชื่อดาวก็จะตกใจหน่อยนะคะ
ครับ
รับคนชื่อดาวมาทำมิวสิกวิดีโอนะคะเพราะว่าในซีนจะมีการเหยียบดาวกันด้วย
ครับ
เห็นกันอย่างชัดเจนนะคะน้อง Nat เองเพิ่งจะได้รางวัลมาด้วยค่ะแบบว่าเป็นศิลปินชายฮอต
โอ้อันนี้ เดือนไหนนะ
เฮ้ย
สักพักแล้วเหมือนกันครับ
เป็นทีวีอินไซต์ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
พูดถึงรางวัลนี้นิดนึงค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้ครับจริงๆแล้วนะรู้สึกว่าตัวเรายังยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นสำหรับรางวัลเพราะว่ามีหลายศิลปินที่มีผลงานมากกว่าแต่ก็ถือว่า รางวัลนี้จะเป็นกำลังใจดีๆที่ทำให้ตั้งใจทำงานต่อไปให้มันเหมาะเหมาะสมกับรางวัลนั้นจริงๆครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
อ่าปรบมือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วล่าสุดนี้เป็นนักเขียนด้วยนะฮะมีหนังสือด้วยนะฮะ
ใช่ครับ มีหนังสือชื่อมองทุกอย่างจากทุกมุมครับเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มแรกนะครับเขียนกับทางอมรินทร์ครับก็พูดถึงสมัยประสบการณ์สมัยที่เรียนอยู่ที่ฮาร์วาร์ดครับแล้วก็โยงมาว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตในวงการบันเทิงทุกวันนี้ยังไงเพราะหลายๆคนเขาจะมองว่าจบเศรษฐศาสตร์จากอเมริกามันมาทำอะไรตรงนี้อะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วมัน
ครับ
ค่ะ
มีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกัน
ก็มาคำนวณค่าอัลบั้มว่าได้เงินยอดเงินเท่าไหร่ แล้วก็ได้เอาไปเศรษฐศาสตร์ตรงนี้ไป
โอ้ยถ้าใช้ในทางนั้นอาจจะหดหู่ได้ครับ
อะไรขนาดนั้นใช่ไหมเป็นนักเขียนและเป็นนักร้องด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ Green Wave ต้องขอบคุณมากๆสำหรับศิลปินทั้งสองคนด้วยทั้งก้องธรุณและก็น้อง Nat ศักดาทรด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณ Wave ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมแม่
นะคะอ่ะเราเถิบมาข้างหน้าหน่อยค่ะเพราะข้างหลังมันจะต้องมีเซตนี่อุปกรณ์อุปกรณ์นะคะ
อ่า ครับผม
วันนี้ค่ะเมื่อกี้เราได้เห็นยอดเงินบริจาคนะคะ